น่าจะฆ่าได้นะ flicker งัดไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮียกดแข่งไอ้สัสดี skill สองเอ้ยกูกดแข่งมากเป็นไง ไม่ได้แอมกู งัดไปหนึ่งทีเอ้ยกูก็จะตายเป็นไงโอ้โหการลบ ulti ลบ ulti เรามานะครับ งัดไปหนึ่งทีสวยลองซุ่มดู ulti ดาบน้ำเป็นไงปั๊บปึ๊บ ตี ตุ่ม flicker ulti งัดเป็นไงโอ้โห โคตรโต โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม LUMIAIR นะครับ ในคลิปนี้ผมมาเล่นริคเตอร์นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะครับผม ก็ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้ามีเสียงลมเข้าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ ลมมันแรงนะไม่รู้เป็นไรนะครับผมโอเคเนาะ ก็มาเล่นริคเตอร์ในตำแหน่ง offlane นะครับไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็เมื่อก่อนผมก็เล่นแต่ริคเตอร์นะ ใช้ในการไต่ rank ได้ดีงัดไปหนึ่งที ดาบน้ำไปหนึ่งทีฟัน โอเคแล้วผม ต้นเกมก็ตอดไปได้ค่อนข้างโอเคนะริคเตอร์นะครับผม ก็ฟาร์มไปนะครับ ตอดได้ตอดนะครับผมริคเตอร์ ดาบน้ำนะครับ โอเคอยู่ในพุ่มเหมือนเดิมนะครับผม ก็พยายามเช็คพุ่มพยายามอยู่ในพุ่มไว้นะครับรองัดอย่างเดียว นะครับหรือไม่ก็เป็นดาบน้ำก็ได้นะครับผม โอ้โหล่างยับกันเลยทีเดียว เคลียร์ creep ไปนะครับ ถ้าศัตรูไม่เข้าเราก็เคลียร์ creep ไปนะครับผมเราจะได้ไปเติมเลนอื่นได้นะครับ หรือรอดักก็ได้นะครับผมโอเคเนาะ ช่วงนี้รอดูนะครับว่ามันจะยังไง มันอ้อมไปฝั่งนู้นนะผมนึกว่ามันจะมาฝั่งนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเรานะ โอเคเรามา งัดไปหนึ่งที รับนาใบปุ๊บ นะครับผมหรือจะเป็นงัดก็ได้นะครับแล้วแต่คนนะครับแต่ส่วนมากผมชอบแบบเนี้ย นะครับผมงัดแล้วก็ดาบน้ำ งัดไปหนึ่งที โอเคจะคลิปไปนะครับ งัด ใส่ skill เสร็จปุ๊บก็ skill 2นะครับมันก็จะกัน CC โอ้โหล่างแล้วบวกกันยับยับเลยนะเหมือนแพนด้าจะมาบนนะครับผมเราเคลียร์ creep แล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับผม เรารอดูว่าจะมีใครมาไหม เราเคลียร์กลางให้กับทีมนะจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับ โอเคเนาะ ล่างมีประเด็นแบบวะเดี๋ยวเราลงสักหน่อยนะ flicker ไป น่าจะได้สวยนะครับผม โอเค นะครับได้ไอ้นั่นมานะ เฮ้ย งัดไปหนึ่งที อ่ะ skill 2ครึ่งหลอดนะครับรอดนะโหเราไม่มีงัดว่ะไม่งั้นผมฆ่าแล้วเนี่ย ฮี่งัดหนึ่ง งัดสองเพื่อนเอาดิ โอ้โหผมทำจังหวะไป3ตัวยังไม่ได้สักตัวไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเคริกเตอร์ก็ประมาณนี้แหละครับทำจังหวะให้เพื่อนเล่นนะครับผมเฮ้ย เกือบโดนแล้วกู นะครับ โอเคกลับบนกันต่อนะครับผมเราเสีย wave บนไป ก็ประมาณ wave หนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเคแต่รอก็เสียเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตะกี้มันก็อยู่กับเรานี่แหละงัดไปหนึ่งที ulti หลบ ผมน่าจะ ulti ใส่ว่ะ ผมไม่คิดว่าจะค้างไงคิดว่าจะตอดนะครับผมลืมดูว่าแบ็กแมนมานะครับ ที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่า ถ้า stack ไอ้ดับมันครบเนี่ยมันจะสามารถใช้ skill ได้2ทีนะครับผมถ้าเราใช้2ทีปุ๊บ stack มันก็จะหายไปถ้าเราเก็บปุ๊บมันก็จะใช้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมกูพูดอะไรของกูเนี่ยบางทีกูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> คนน่าจะเข้าใจแหละนะครับผม ไกลไปนะครับ แบ็กแมนอยู่บนนะครับผมน่าจะไปช่วยเคลียร์ได้นะครับเราก็รอดู แล้วก็เคลียร์กลางไปให้ก่อนนะครับ โอเค แบ็กแมนอยู่บนนะล่างมีประเด็นป่าวะ เราเน้นเติมดีกว่านะครับเพราะว่าแบ็กแมนอยู่บนแล้วนะครับผมแบ็กแมนน่าจะฆ่าได้นะ โอเค ล่างนะครับ มีหน้า ulti ช็อตนี้ที่ไม่เข้าอลิเตอร์เพราะว่ามันมีล็อกนะครับ ถ้าเข้าไปเราน่าจะแห้งได้เลย แพนด้านะครับ อยู่กันเต็มเลยกู นะครับผม โอเค นะครับ ก็ไอ้นี่ลงมาแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน นะครับ ตึงตึงตึง นะครับผม skill เป็นหนึ่งทีเป็นไง นะครับ ก็รอดักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ มันจะมาไหมเนี่ยเออร์โลนะครับ งับเป็นหนึ่งทีเฮียงัดเบ้า ปั๊บโอเคหลบ พยายามโหลด skill 2ของเออร์โลไว้นะครับเพราะว่า skill 2ของเออร์โลค่อนข้างแรงแล้วก็มันดูดเลือดแรงด้วยนะครับผม เกมนี้ผมออกเป็น full damage แล้วก็ออกตัดเลือดด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้นะ งัดเป็นหนึ่งที เฮ้ยชัดพุ่งตะเร็วเลยนะมึง โอเคนะผม โอ้ล่างก็บวกกันยับยับนะ เกมนี้นะผมเราก็เน้นเติมไปนะครับเน้นเติมเน้นเคลียร์ creep เปิดมังกรเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่ารอมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ นะครับ มันจะอยู่พุ่มหรอวะ เฮ้ยช้าไปนะเออล่อเปิดติส่วนครับ เราได้ตัดเลือดแล้วนะครับเฮ้ยเฮียเออโล่นกก็จิบว่ะไอ้สัตว์เอ้ย ล้อสวนเอ้ยเฮีย โอ้โห ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ไล่ ใจร้อนไปนะครับผม น่าจะฆ่าได้นะ flicker งัดไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮียกดแข่งไอ้สัตว์ตี skill สองเอ้ยกูกดแข่งมากเป็นไง ไม่ได้แอมกูหรอก เดี๋ยวรอนะครับถ้าเออโลไม่กลับมันน่าจะตายนะ งัดไปหนึ่งทีเอ้ยกูก็จะตายเป็นไงโอ้โหการหลบ ulti หลบ ulti เรามานะครับ งัดไปหนึ่งทีสวยงามมาลามแผลอะไรตะลึงนะครับผมโอเคผมกลับบ้านก่อนนะครับ ไงช็อตตะกี้เนี่ยผมเอี้ยวตัวหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลอะครับน้อง ulti ไปหนึ่งที ตุ้มสวยนะครับผม เราไม่ต้องเน้นค่าก็ได้นะครับให้ตัวอื่นเน้นค่าไปก็ได้นะครับ โอเคเนาะ เคลียร์คีไป นะครับ บนไหมเราดันบนกันสักหน่อยนะ ครับผม โอเคเอาเฮียโผล่มาได้กันเนี่ย ulti นะครับ ไม่ใช่ติ skill สอง flicker นะครับผมนี่มาก่อนนะครับถ้าไม่นี่เราน่าจะตายห้าได้นะครับผม ไม่ประมาทดีที่สุดนะครับผมเกมนี้ออกไปดาบแดงนะครับผมก็เน้นแรงเน้นแรงทะลุมิติกันเลยทีเดียวนะครับโอเค เหมือนมันจะไปเอา มังกรเล็กนะถ้าผม จะลองซุ่มดู ulti ดาบน้ำเป็นไงปั๊บปึ๊บ ตี ตุ่มสวยงามนะครับผม ก็ใช้ได้หลายแบบนะครับผม สำหรับริกเตอร์นะ ดาบดินดาบน้ำดาบงัดนะครับผม ก็ลองไปเล่นกันดูงัดไปหนึ่งที ตุ้มสวยนะครับผม แต่ที่แนะนำก็จะเป็นดาบน้ำกับดาบงัดนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ดาบน้ำก็วิ่งเร็วด้วยนะครับ ไกลไปนะครับผม แต่ถ้าเวลาเข้าแบบเร็วๆอย่างเงี้ยผมจะใช้ดาบน้ำนะครับแต่ถ้าแบบใจเย็นนิ่งๆก็ ลองงัดนะครับผมประมาณนี้ ก็ใช้คู่ๆ ulti นะครับก็จะเป็น combo ที่แรง นะครับผม โอเคเคลียร์บนนะครับอย่าทิ้งบนด้วยนะอย่าลืมนะครับผม offlane นะครับผม รักษาป้อมไว้ดีที่สุดนะครับ ulti เฮ้ยเอ้ย skill สองเป็นไง ulti กูเข้า skill สองมาอีกที เรียบร้อยสวยงามนะครับผมก็ใช้ถูกจังหวะ skill สองก็จะเป็น skill ที่โกงนะครับผม ก็ โกงนะ skill สองนะครับ ulti สวยงามนะครับผม งัด งัด สวยนะครับแพนด้า ไม่มานะครับ แล้วก็ที่ถ้างัด flicker นะครับผมเนี่ยลองใช้ดู งัดไปหนึ่งทีสองที เจ็บอยู่นะครับ กูจะมีโอกาสได้ใช้ไหมเนี่ย เอ้ย งัด flicker ulti งัด เป็นไง โอ้โห โคตรโตนะครับผม มีโอกาสได้ใช้สักทีนะ ถ้าหล่อเท่นะครับผม เล่นมาตั้งนานใช้ครั้งเดียว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเคลียร์ล่างก่อนนะครับผม นะครับผม ก็เน้นเคลียร์เลนไว้นะครับผม คือที่ผมเจอส่วนมากนะคนจะไม่ค่อยชอบเคลียร์เลนนะครับ ชอบแบบมาออกลางอ่ะ มึงจะตบเลยเหรอไอสัตว์ <laughs> มึงจะรีบเลยใช่ไหมนะครับผม นะ ก็ริกเตอร์ก็เป็นตัวที่เติมเกมไวอะไรไวนะครับผม ก็แนะนำลองเล่นดูนะครับ ใช้แต่แรงได้ดีนะครับผม ulti ไม่หนึ่งทีปุ้ม ออกมานะครับ อุ้ยไหวว่ะผมนึกว่าไม่ไหวนะครับผม เฮ้ย จบได้นะเนี่ยนะครับผม assist กดไป7นะครับผม นะ เกมนี้ โอเค สวยนะครับผม ตี โอเคนะจบแล้วครับ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันครับผม